สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับมาพบกับจ.เจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่อีกแล้วนะครับ วันนี้ เปลี่ยนธีมหน่อยมาในยามค่ำคืนแสงสลัวสลัวแสงสลัวสลัวนะ วันนี้มาพร้อมกับไม้ต้นนี้ครับ Philodendron Billitiae เรียก variegated นะครับ Billitiae หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าก้านส้มด่างนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวพื้นเหลืองนะก็คือลักษณะลายเขาจะเปิดสีดีนะครับเขาเรียกสีสว่างนะครับ ด่างแล้วก็คือเหลืองเข้มเหลืองชัดนะครับเหลืองเข้มเหลืองชัดอย่างนี้นะครับ นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ยอดนะครับ ผมก็ซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งซื้อมาตั้งแต่4ใบแล้วตอนนี้ก็มาเลี้ยงขยายออกมาเพิ่มอีก2ใบเป็น6ใบนะครับแล้วผมทำการล่อรากเอาไว้นะวันนี้จะมาตัดทำจำนวนนะครับตัดทำจำนวนก็คือขยายพันธุ์มันนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีตัดกันนะติดตามชมครับก่อนอื่นนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็คือเป็นมีดตัดนะครับผมก็ใช้มีดตัวนี้นะประจำกายเขาเรียกมีดประจำกายไว้หั่นสารพัดประโยชน์นะครับ มีแกะสลักแบบนี้หรือเป็นมีดคัตเตอร์เล็กๆก็ได้นะครับอะไรก็ได้ที่มันคมนะครับฉีดล้างทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับเพื่อฆ่าเชื้อ ยา นะ ตัวนี้จะเป็นยาเขาเรียกว่าป้ายตอก็คือสมานแผลนะครับจริงๆมันก็มีส่วนผสมของปูนแดงด้วยนะตัวนี้นะแต่ถ้าไม่มีแบบนี้ก็ใช้ ปูนแดงหรือไม่ก็ยา ป้ายหน้ายางพารานะครับ ใช้ได้หรือก็เบตาดีนสูตรไหนก็ได้นะใครสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตัด เจ้า Billitiae หรือก้านส้มเราต้องทำการล่อรากนะครับมันจะมีรากอากาศของเขานะครับ วิธีการดู เห็นรากเส้นนี้ไหมครับเห็นรากเส้นนี้ไหมปกติมันจะเป็นรากเส้นเดียวนะครับแล้วมันจะไม่มีรากฝอยถ้าเราทำการถมด้วยสแฟกน้ำมอสหรือว่ากาบมะพร้าวสับนะครับมันจะมีรากฝอยแบบนี้แตกออกมานะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับจะมีรากฝอยแบบนี้แตกออกมานะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือการมีรากฝอยแบบนี้นะครับ ข้อดีของการมีรากฝอยก็คือถ้าเราตัดไปทำแล้วเนี่ย มันจะทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับไม่เหมือนกับการเป็นรากเส้นเดียวแบบนี้ไม่มีรากฝอยรากเส้นเดียวคือรากน้ำตาลแบบนี้นะครับ แบบนี้เวลาตัดไปกว่ามันจะมีรากฝอยกว่าจะเดินเขาเรียกว่ารากเดินกว่าจะหาอาหารได้กว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยจะค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ และวิธีการตัด พยายามให้ใบใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือตึงที่สุดนะครับอย่างในกรณีนี้ก็ประมาณ 80% แล้วที่มันตึง นะ พูดง่ายๆก็ ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็จะไม่มีเวลาทำแล้วนะ งานเยอะเหลือเกิน งานเยอะเหลือเกิน <laughs> อ่ะ คราวนี้ อุปกรณ์เราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเตรียมเขาเรียกเตรียมใจนะการตัดก้านส้มเนี่ยมันคือมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าข้อสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อใบออกให้ดูนะรื้ออุปกรณ์ออกให้ดูว่า ข้อมันสั้น พอข้อสั้นเนี่ยเวลาการตัดเนี่ยมันอาจจะมีพลาดไปโดนตาฝั่งตรงข้าม ตาล่างอาจจะแบบ ไปโดนเฉี่ยวสักหน่อยตัดไปครึ่งตาอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะทำให้ ตามันหายตามันบอด แล้วหน่อมันก็จะไม่แทงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการตัดเราต้องค่อนข้างที่จะ มือนิ่งนิดนึง หรือ <laughs> ทำใจนิดนึงนะเผื่อมีการพลาดนะครับ ต้องทำใจนิดนึงนะ โอเคนะ แต่ถามว่า ก็ ต้องทำใจอะนะครับ แน่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ ตาเขาจะอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ตาปูดๆตรงนี้นี่ตรงที่นิ้วชี้ผมชี้นะครับ นี่ตรงที่นิ้วชี้ผมชี้ ตาเป็นฝั่งนี้นะครับเวลาตัด เราก็ต้องเล็งนะครับ เล็งนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตัดกันนะครับ เรามาดูนะครับว่าก่อนเราจะตัดเราต้องมาดูนะครับ ว่าฝั่งเนี้ยคือมีตาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือตามันปูดๆอยู่เนาะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตาตรงข้ามกับใบนี้นะครับเนี่ยใบตรงข้าม ตาตรงนี้จะตรงข้ามกับใบก้านใบอันนี้ นะก้านใบนี้นะครับ ก็คือนี้ไล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องดูว่าเราต้องตัดให้ต่ำกว่าราก ต่ำกว่ารากที่เรา ล่อไว้เห็นไหมครับเห็นไหม เพื่ออะไรตานี้จะได้แตกต่อไปนะครับ ตานี้จะได้แตกขึ้นมา ถ้าเราตัดยอดนี้เสร็จปุ๊บตานี้จะแตกขึ้นมา เห็นไหมครับ ชัดนะ เห็นนะทุกท่านเห็นนะครับอ่ะลงมือเวลาตัด ก็ตัดให้เหนือตา อยู่ใต้ราก เฉือนฟืบ อันเนี้ยตอนนี้ผมมองตรงนะว่า หายใจไม่ทั่วท้องนะ ค่อยๆเฉือนไปเนาะ ระวังโดนก้านใบ ด้านหลังนะครับ เราก็พอเฉือนไม่ได้ครึ่งหนึ่งเราก็มาเฉือนฝั่งนี้ต่อนะครับ มองเห็นไหมลูก ไม่เห็นเนาะ ต้องใจเย็นหน่อยนะ ก้านส้มเป็นอะไรที่ตัดแล้วแบบ ต้อง นิ่งพอสมควร โอเค เราได้แล้วเราก็ยกออกมานะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ดูนะครับตาตัวนี้ยังอยู่มาดูกันครับ นี่ตาตัวนี้ยังอยู่เห็นไหมครับ ก้านนี้ยังอยู่ก้านนี้จะเป็นตัวเลี้ยงก้านนี้นะครับตานี้ถูกนะครับ เห็นไหม คราวนี้ตานี้ก็อยู่ครบนะครับก้านนี้ นี่ตาก้านนี้ก็จะมีตาใบนี้อยู่ครบ นะ ดู นะยังมีตาตัวนี้ติดมานะครับนี่ลักษณะแผล รอทิ้งให้แห้งสักครู่นะเราก็ค่อยมาป้ายยากันนะครับ ป้ายยา นี่ลักษณะตอที่เหลือนะครับ ก็จะเหลือ3ใบอย่างนี้นี่เขาเรียกตอมันนะจากยอดก็จะกลายเป็นตอแล้วนะครับ น่าจะ3ตานะที่เหลือข้างล่าง สรุปเราก็จะได้จำนวนมานะ1ต้นเดี๋ยวเราไปชำกันนะครับไป ได้แล้วครับก็ดูความงามชื่นชมความงามมันนิดนึงแล้วก็ถ้ามันยังไม่แห้งเนี่ยเราเอาทิชชู่นะครับทิชชู่ซับยางเช็ดยางให้มันแห้งนะทิชชู่เช็ดทั้งตอทั้งยอดนะครับมันจะมียางเหนียวๆออกมาเนาะ เสร็จก็เอาตัวยาป้ายต่อนะเราก็เตรียมที่เราเตรียมไว้นะครับป้ายเลยนะ ป้ายเลยอ๋อผมลืมบอกไปนะครับถ้าใครแพ้อะไรที่ง่ายใส่ถุงมือได้นะใส่ถุงมือได้นะ ผมอะมันอึดถึกทนนะครับ อึดถึกทน ก็ใช้ประมาณอย่างนี้นะครับป้ายเข้าไป นี่ก็ สั่งเข้ามานะคือตัวนี้นะ Lady Glow นะครับ อันนี้ใช้ยาป้ายเป็นไว้ตัวป้ายนะครับ แค่นี้เองจบแล้วก็ทิ้งให้แห้งนะครับ ทิ้งให้แห้ง โอเคไประหว่างรอ ก้านส้มให้มันแห้งนะครับเราก็มาเตรียมวัสดุปลูกกันวัสดุปลูกของผมก็ใช้ง่ายๆเลยคือกาบมะพร้าวสับ แต่ว่าเราไม่ได้เอากาบมะพร้าวสับมาชำเลยนะครับกาบมะพร้าวสับที่ผมเตรียมไว้ก็คือแช่น้ำ7น้ำนะครับก็คือหมายความว่า ผมใส่น้ำไว้เช้านะครับครบรอบ24ชั่วโมงผมก็ถ่ายน้ำออกนะครับทำอย่างเงี้ยอยู่7วันนะครับ7วัน เพื่อจะละลายสารแทนนินที่มันอยู่ในกาบมะพร้าวสับนะครับ ให้มันละลายจางหายไปแล้วมัน ก็จะได้เก็บกับความอะไรนะเก็บกักความชุ่มชื้นเอาไว้ในกาบมะพร้าวสับนะครับสังเกตนะครับเวลาเรากาบมะพร้าวสับแห้งๆมาชำเลยเนี่ยแล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ยกว่ามันจะชุ่มน้ำแล้วก็ เก็บกักความชุ่มชื้นไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำพอสมควรแล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรถ้าเราทำด้วยกรรมวิธีแบบนี้นะครับ กาบมะพร้าวสับเราก็จะชุ่มชื้นแล้วก็จะปลอดด้วยสารแทนนินโอเคนะครับไปนี่ตัวที่ผมเตรียมไว้นะครับกระถางอ่ะอย่างเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้เนี่ยผมใช้แค่6 นิ้วนะครับเพื่ออะไรรู้ไหมความชุ่มชื้นมันพอดีแล้วก็มันจะเป็นการบีบอัดทำให้รากมันเดินดีแข็งแรงขึ้นถ้าเราใช้กระถางใหญ่ๆเลยความชุ่มชื้นมันเยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องโรคภัยจากทางดินความชุ่มชื้นมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดโรคราโรคเชื้อราโรคเน่าอะไรพวกนี้นะเน่าคอดินเน่าคอรากอะไรอย่างเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเน่าต้นไม้เราก็จะเสียหายนะครับ ไปชำกัน กาวมะพร้าวสับใส่นะครับ ลงไป เนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ นะใส่ไปพอเหมาะนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง จะได้เห็นกันนะนี่เอาสดสด สดๆเลยนะ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ เรียวๆพอเราได้แล้วนะครับ เราได้แล้วยอดก้านส้มที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ3 ใบ นี่นะ เราก็เอามาวางนะครับขดพยายามอย่าให้รากมันหักนะครับ เอาลงไปนะครับวางไม่ต้องจมมากนะเอาแค่ลอยๆก็ได้นะเอาลอยๆก็ได้นะทำไมผมต้องเอียงเพราะว่าขดมากเนี่ยรากมันจะหักไงรากมันจะหักนะ ไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะเดี๋ยวเวลามันรากมันเดินดีแข็งแรงแล้วเราถ่ายใส่กระถางที่มันใหญ่ขึ้น นะ เราก็ค่อยไปจัดแต่งให้มันสวยงามวันนี้เราเอาให้มันรอดก่อน ก่อนจะสวยงามเอาให้มันรอดก่อน <laughs> นะก่อนจะรอดเอาก่อนจะสวยงามเอาให้รอดก่อนนะ วางดูนะครับจัดองศาได้เราก็ ใส่กากมะพร้าวสับนะ ใส่ลงไป นะครับ อาจจะดูมันไม่แน่นนะอาจจะดูโยกเยกยกแยกยกแยกเพราะเรายังไม่ได้ดามไม้นะครับใจเย็นๆค่อยๆทำเดี๋ยวเราไปดามไม้กันต่อนะครับเสร็จแล้ว ปัก จะเป็นก้านลูกโป่งหรือเป็นไม้ก็ได้แนะนำที่เป็นก้านลูกโป่งเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่มีเชื้อรา นะครับเวลาเราอบเข้าถุงแล้วเนี่ยมันไม่เกิดเชื้อรานะ แพงหน่อยลงทุนหน่อยนะ ก้านละบาท2 บาทแค่นั้นเองนะก้านลูกโป่งนะ ลงทุนนิดนึง ไม้ใบละ 2-3 พันนะลงทุนนิดนึง มีคนบอกผมว่าลงทุนหน่อยพี่ลงทุนหน่อยพี่ แล้วก็ดามไป ก้านลูกโป่งอะลงทุนอยู่แล้วแต่ไอตัว ลวดอะ <laughs> ไม่ได้ลงทุนเลยใช้ปอมาเลยนะผม นี่จะได้ยินเสียงนะวันนี้ทำกลางคืนนะครับ เสียง จิ้งหรีดเลไลนะครับ นี่เห็นไหม ก็ดูนะให้มันสวยงามจัดทรงนิดนึง จัดทรงนิดนึง แฟบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ลักษณะต้นก็จะอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ลักษณะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ทรงเขาก็จะตั้งก็จะแข็งแรงอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้ฝังลึกนะครับ ระหว่างนี้เราก็ลดน้ำนะครับลดน้ำ ในส่วนของน้ำที่ผมเอามาลดเนี่ย ผมก็จะผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ สูตรไหนก็ได้นะ บางคนก็จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เป็นแบบผงละลายน้ำเป็นน้ำที่ละลายมาแล้วผสมสำเร็จแล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวกนะ บางคนก็ใช้เขาเรียกอินทรีย์นะครับ ก็คือ สารทั่วๆไปที่เราสามารถหาได้ตามครัวเรือนนะ บางคนก็ใช้อะไรนะ น้ำหมักซาวข้าวนะครับ บางคนก็ใช้ ไตรโคเดอร์มานะ ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะกันเรื่องเชื้อราในดินนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ก็คือในน้ำยาที่ผมมีที่ผมทำผสมไว้เนี่ย ก็จะมีน้ำยาเร่งราก มีเมทาแล็กซินนะครับ ผมก็ลดลงไปเลยนะครับ ลดลงไปเลย ให้ชุ่มชื้นนะครับ ลดให้ชุ่มนะ ลดให้ชุ่ม แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ จนกระทั่งสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเราจะไปเอาเข้า ตู้อบ เข้าตู้อบ อันนี้บางคนถ้าไม่มีตู้อบ ก็ใช้เป็น ตะกร้าอบ ใช้เป็นตะกร้าอบนะครับ ตะกร้าก็ง่ายๆ ตะกร้าใบใหญ่ๆ1ใบนะครับกับถุงพลาสติกแค่นั้นนะครับ โอเลี้ยงหนีพ่อที่ลูกปะ เมื่อกี้ตกใจนะหมามันเดินผ่าน <laughs> เรียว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 นะ เสร็จแล้ว ให้น้ำมันหยดสะเด็ดเลยนะครับ ให้น้ำหยดสะเด็ดเหลือสักหยด2หยดพอนะครับ แล้วเราเอาเข้าถุงอบนะนี่นะครับ ถุงอบ ตะกร้าอบ ถุงอบใบใหญ่หน่อยเวลาเข้าถุงอบก็เอาใส่ปกติอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ปกติเลย ระวังใบหักนะ ระวังใบหัก ระวังใบหัก ใส่เสร็จแล้วเราก็มัด ถุงนะครับ มัดถุง ตีโป่งไว้นะครับ ตีโป่งไว้นะ ใส่ถุงอบนะครับ แล้วก็ตีโป่งนะ เดี๋ยวทำให้ดู ตีโป่งนะครับ นี่ไม่ได้ตัดต่อออกเลยนะครับทำทุกกระบวน ความนี่ ให้เห็นเลยนะครับว่า เราทำแบบนี้จริงๆนะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอบอย่างนี้อยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์ นะ2 อาทิตย์แล้วค่อยเปิดนะครับ2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์เพราะเราล่อรากไว้แล้วมีรากฝอยแล้วนะครับผมประมาณพอเราใส่ถุงอบเสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ในร่มลำไรแล้วก็ดึงปากถุงเนาะให้มันตึงไม่ให้มันหย่อนนะครับไม่ให้มันหย่อนดึงเอาเชือกผูกโยงไว้นะโอเคประมาณนี้การชำมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันยากตรงที่ว่า เราไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำเพราะไม้มันแพงไม้มันราคาแต่ก่อนเนี่ยใบละแสน200,000เนาะตอนนี้มันเหลืออยู่ใบละ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท ขนาดนั้นมือก็ยังสั่นเลยนะเพราะว่ากว่าจะโตได้แต่ละใบเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยังไงนะครับ อยากให้ทำคลิปวิดีโออะไร ก็แนะนำติชมเข้ามาในช่องได้นะครับช่องจอจุดเจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่ของเรานะครับ add ไลน์ ID มาที่เบอร์ 0989471565 นะครับ Facebook ส่วนตัวเจ๋งเขาใหญ่ เพจก็จอจุดเจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่นะครับ อาจจะมาไม่ได้ บ่อยมาก นะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะมาทำ อะไรแบบนี้ให้พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆลุงป้าน้าอาหรือที่เคารพทุกๆท่านแล้วกันนะครับ ได้ดูแล้วก็ได้ลองทำตามนะเผื่อใครมีบางทีไม่ต้องเป็นก้านส้มด่างก็ได้นะเป็นก้านส้มธรรมดาหรือเป็นตระกูลฟิโลทุกตัวใช้วิธีการเดียวกันหมดนะวิธีการตัดทำเหมือนกันหมดนะครับทำเหมือนกันหมด นะ ฝากกดติดตามด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกราบสวัสดีครับ